รูปปั้นพญานาค องค์พญาศรีมุกดามหามุนีนินปานนคราช แห่งภูมโนรม อันเป็นที่ตั้งของวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม เศียรเดียวองค์ใหญ่ ขนาดลำตัวยาว 122 เมตร สูงประมาณ 20 เมตร ขนาดได้สัดส่วน ลำตัวเลี้ยวขดไปมาดูราวกับมีชีวิต เกล็ดสีน้ำเงินเข้ม อมเขียวเป็นประกาย เมื่อต้องแสงแดดงดงามยิ่งนัก ชูคอหันไปทางแม่น้ำโขง พญานาคองค์นี้เป็นหนึ่งในเส้นทางตามรอยพญานาค เส้นทางความเชื่อ ความศรัทธาแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ได้มีการดำเนินนโยบาย เปิดให้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวกับความเชื่อ พญานาคแห่งลุ่มแม่น้ำโขง 5 จังหวัดภาคอีสาน เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐ ทั้งส่วนกลาง ภูมิภาค ท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ในการนำอัตลักษณ์ และวิถีชีวิตท้องถิ่นของคนลุ่มแม่น้ำโขง ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค มาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ ผ่านเส้นทางการท่องเที่ยวที่เรียกว่าตามรอยพญานาค
กลุ่มจังหวัดนะ ที่เกี่ยวข้องกับพญานาค มีทั้งประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องพญานาคทั้งหมด ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดนครพนม จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย และจังหวัดอุดรธานี 5 จังหวัดแถบลุ่มแม่น้ำโขง วันนี้นอกเหนือจากสิ่งอื่นใด เส้นทางที่เราเปิดเส้นทางความเชื่อลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นมาต้อนรับท่าน แล้วก็ท่านมาขอพรเนี่ยท่านจะสมหวังทุกคนนะ โดยเฉพาะความอุดมสมบูรณ์ ความมีสุขภาพแข็งแรง ต้องการความเจริญก้าวหน้าในอาชีพที่ท่านปรารถนา เยอะแยะมากมายที่ท่านค้นหาแล้วไม่เจอท่านจะมาเจอ เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ เป็นความเชื่อที่เหนือธรรมชาติ ที่อื่นไม่มีหรอกครับ เพราะว่าเป็น เจรไนที่เป็นเพชรเม็ดงามที่ถ้าเราไม่เปิดเผย หรือ ใครไม่มาสัมผัสแล้วท่านจะไม่รู้ วันนี้บรรยากาศอบอุ่น ความที่สะอาดสงบ ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีมนต์ขลังรวมทั้งความเชื่อต่างๆ มากมายเกี่ยวข้องกับพญานาค ท่านต้องมาที่มุกดาหารเท่านั้น ท่านจะได้พบแต่ความสุขความเจริญและมีอายุมั่นขวัญยืนครับ
จังหวัดมุกดาหารนับเป็นดินแดนที่มีความเชื่อ ความศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคอย่างแพร่หลาย โดยเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในลำน้ำโขง มีอิทธิฤทธิ์มาก และคอยดูแลคุ้มครองผู้คนให้มีความสุข จึงทำให้มีรูปปั้นองค์พญานาคที่โดดเด่นตามสถานที่สำคัญริมแม่น้ำโขง
เมืองมุกดาหารนะครับถือว่าเป็นดินแดนพญานาคสามพิภพนะครับมีพญานาคองค์สำคัญอยู่3องค์ ก็เริ่มจากอำเภอว่านใหญ่นะครับตรงนั้นจะมีองค์ปู่พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช องค์สีขาวมุกนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในปัจจุบัน เชื่อว่าผู้ที่มาร่วมไหว้สักการะนะครับมาขอพรก็จะได้ รับความโชคดีนะครับแล้วก็โชคลาภจุดที่ 2 คือที่นี่นะครับใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ก็จะมีองค์ปู่พญาอนันตนาคราช ซึ่งถือว่าเป็นพญานาคองค์แรกของโลก ในการสร้างองค์ปู่พญาอนันตนาคราชก็เริ่มตั้งแต่ในช่วงของการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 แล้วก็มีเหตุการณ์เป็นเคนคว่ำของที่สะพาน แล้วก็มีความเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับพญานาคนะครับแล้วก็มีการสร้างศาลองค์ปู่พญาอนันตนาคราชขึ้นที่นี่นะครับแล้วก็จุดที่ 3 ก็คือองค์ปู่ศรีมุกดา หรือพญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานาคราช ซึ่งสถิตอยู่ที่บริเวณวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรมนะครับก็ไล่ตามลำดับนะครับที่แก่งกระเบาคือองค์ปู่ศรีผู้ชงเนี่ยเป็นพญานาคพิภพ ปัตตภีนะครับหรือปัตตภีพิภพ องค์ปู่อนันตนาคราชเป็นบาดาลพิภพนะครับส่วนองค์ปู่ศรีมุกดาอยู่ที่ภูมิมโนรมเป็นพญานาคพิภพสวรรค์
การเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวในมิติทางศาสนา และมิติทางวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ตำนานความเชื่อ ความศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เกี่ยวกับพญานาคที่มีความคล้ายคลึงกันใน 5 จังหวัดภาคอีสาน สร้างกระแสการรับรู้ กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเกิดความสนใจ และเดินทางมาท่องเที่ยว ตามรอยเส้นทางความเชื่อ ความศรัทธา แห่งลุ่มแม่น้ำโขงนี้ สุธีมะไลทองถ่ายภาพ ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดมุกดาหาร